เฮ้
ได้ปะน่าจะดี แปลว่าชัด โอเค มันต้องแบบ มันต้องหาเทสอย่างอื่น อยากฟังเสียงก้าวครับ ถ้าฟังเสียงหมี ผมจะไปนั่งถ่ายหมีนะสัมภาษณ์หมีนะครับ มาสัมภาษณ์หมีหมี สัมภาษณ์หน่อยครับ หมีครับสัมภาษณ์หน่อยเอ้าหมีทำไมเดินสามขา เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นนะเนี่ยเดินสามขาด้วยหมี หมี หมีอะสัมภาษณ์ หน่อยครับ สัมภาษณ์ครับ เรามาฟังเสียงหัวใจ หมีดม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 มัน ASMR หยิ่งนะ ไม่เล่นนะ สัมภาษณ์หน่อยครับ ท่านหมีอ่ะ หมีสัมภาษณ์หน่อยครับ ดังแล้วอาด้าอิน โอเคไม่ต้องเล่นวันนี้ไม่เล่นด้วยแล้ว หมีก็จะไปฉี่ครับแล้วมาดูหมีฉี่เราจะฟังเสียงฉี่หมีกันนะครับ กระดกกระดิกกระดิกกระดิกเนี่ยเดี๋ยวนี้เล่นกายกรรมเดิน ฮึบ1 2 3ฉี่ปื๊ด ปื๊ดเร็ว เร็วเร็วหาที่ก่อนปื๊ดไงว่าแล้ว ไง อีกสักทีนึง อีกสักทีนึงปื๊ด สุดยอด นี่แหละ ทุกคนก็นั่งดูหมาฉี่ นี่ครับเขาเรียกรู้ใจได้ไปฉี่รอบมันจะไปฉี่รอบหนึ่ง ผมจะให้ดูว่ามันจะฉี่รอบหนึ่ง อันนี้คืออีกที่หนึ่งต้องทำ เขาเรียกว่าสร้างอาณาเขตไว้ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบชืด โล่ง รู้สึกดีอะดมอีกสักหน่อยอะดมหน่อยมิ ว่าโอเคกินโอเคยัง ฮึบ กินยังไม่โอเคอีกทีสักทีปื๊ด โอเคโอเคละ ถือว่ากินใช้ได้ละ โอเค มาดูตรงนู้นอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้มีหมาสองตัวอยู่ฝั่งนู้น หมีคิดว่าเราสร้างอาณาเขตไปแล้วเขาคงไม่มาหรอก แต่ขอเช็คก่อนว่าขาหายดียัง เพราะว่าไปลบมา ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยเดินใส่ดีไหมมีคนอยู่ด้วยเพราะหมีจะเก่งกับคนครับอยู่คนเดียวก็ ไม่เก่ง กัดใครก็ไม่เข้า เวลากัดคนอื่นก็หันหลังให้เขากัด เอาตูดชนผมก็เคยเกิดมาเพิ่งเคยเจอหมากัดกันหมีเอาตูดไล่ชนปากหมา หมีสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณหมีฉี่สองครั้งเพราะอะไรครับ ทำไมหมีถึงฉี่สองครั้งครับ หมีทำไมหมีถึงฉี่สองครั้ง เราฉี่สองครั้งไปเพื่ออะไรครับ หมีครับคุณหมีคุณฉี่สองครั้งไปเพื่ออะไร เอกเข้าบ้านครับอันนี้ เขาไม่อยากให้สัมภาษณ์ครับ โอเค โอเคว่า ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้เขาหยิ่ง เขารู้สึกว่าเขาเริ่มแบบ เริ่มดังละ ว่าเขาเริ่มหยิ่ง มันก็แปลกๆดีอะ ผมว่านั่งถ่ายหมาก็ ตลกดี เรามานั่งเทสไมค์ครับเม็ดไมค์ ใช้ได้นานไหม ใช่เขาดังก็จะดังกว่าผมตอนนี้เขากำลังทำงานครับผมก็ นั่งไลฟ์ เพราะว่าเราก็แสดงความขี้เกียจ หยอกเล่นครับ ก็ ทุกคนก็ ไปหาตาลดีกว่าครับ ตัวนี้ ก็คือช่วงเนี้ยช่วงเวลานี้เขาจะเริ่มเห่า ตาลช่วงเวลานี้ก็จะเริ่มเห่าตอนนี้เขากำลัง ตัวนี้จะไม่สร้างอาณาเขตแล้วครับเพราะว่า ไม่มีแรงฉี่ ตาลเขาจะไม่มีแรงฉี่แล้ว เดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์ตาลก่อนนะครับ ตัวนี้แรงฉี่จะไม่ค่อยมี แค่แรงเดินยังยากเลย เขาไปสร้างอาณาเขตตรงนู้น ปึ๊บ เอ้ยแป๊บนึง ผมรู้ป้าตาลเขาทำอะไรมองป้าตาลเขานั่งขี้อยู่ครับโอเคอันนี้อาณาเขตเขาใหญ่โตกว่า มีแค่ฉี่ป้าตาลนั่งขี้แม่งเอ้ยไม่น่าเลย โถ่เอ้ย ไม่เอาละผมว่าผมไม่ถ่ายป้าตาลละ อันนี้น้องลียาครับ <laughs> ผมว่าผมไม่ถ่ายป้าตาลละ ให้เขา ผมเกรงใจไป ผมจะให้ทุกคนมานั่งดูหมาขี้ผมว่ายังไงอยู่ ก็ ตอนนั้นเขากำลังไปตรงนู้นครับ ป้าตาลกับ เขากำลังไปไหน เขาทำปุ๋ย ไม่รู้เขาไปไหนเหมือนกัน ปึ๊บ ฮัลโหลจิน ฮัลโหลจิน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี How are you? Good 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 sometime good sometime กำลังทำงานอยู่นะครับ เขานั่งทำงานกันแบบจริงจังเดินสายไฟ Now it's test microphone, yes, new microphone because for work in TikTok Live นี่เป็นไง เราเก่งภาษาอังกฤษขึ้นเยอะอาจจะไม่ถูกต้องแต่เข้าใจได้ ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูหมีฉี่กับประธานนั่งขี้ <laughs> Test best test new ใหม่ yes ถูกต้องแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะให้ดูอะไรมากมายครับ ก็ในวันนี้ก็ผมรู้สึกว่าทุกคนก็มีความสุขในการนั่งดูไลฟ์ผมที่มีหมีได้ทดสอบไมค์นะจริงๆผมอยากแบบเข้าไปใกล้อยากให้ฟังเสียงนี้มาตอนหมีฉี่แต่ผมก็เกรงใจทุกคน
นะคะ
ก็ทำสิ่งนั้นลงไป แต่ผมก็คิดอยู่ว่ามันก็อยากทำในใจลึกๆ